มาแล้วรัฐบาลไทยเฮา เปิดกล้องเลยพี่แอดมิน ที่เรียก FC เขามาเบิ่งไลฟ์สด วัน มื้อนี้วันพฤหัส วันพฤหัสวันดีมื้อนี้ไลฟ์สดให้แนวทางรัฐบาลไทยเฮา
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนัเพจครับมื้อนี้พ่อกับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับสวัสดีคร บพี่แอดมิน
ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับมื้อนี้มาให้แนวทาง ต่องวดนะครับ เอ้ย ว่าผิดมันโค้งสุดท้ายพี่น้อง โค้งสุดท้ายนะครับนี่สิแหละมันคำมากก็เลยเว่าผิดเว่าถือพี่น้อง อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาเน้นโค้งสุดท้ายนะครับ
ติดตามพี่แอดมินให้ FC เฮาติดตามนั่น พี่แอดมินพาว่าผิดอาจารย์นชิตกับว่าผิดไปเรื่อย ให้ FC เฮาเข้ามาติดตาม ช่อง เตรียมรับ ทรัพย์ก้อนโต12 ล้านรัฐบาลไทยเฮาลอตเตอรี่ งวดวันที่ 16 มีนาคมปี 2568 รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ ให้3ตัวแตก3ตัวตรงๆ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ออศักดิ์สิทธิ์ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วมันบ่อาจารย์ตัวเลข มื้อนี้
เน้นพร้อมพี่แอดมิน
เน้นเล่นบ่อาจารย์
เน้นโค้งสุดท้ายให้ไปซื้อ
ครับ
อาทิตย์ ที่ 16 มีนาคมปี 2568 3 ตัวแตก 894 894 3 ตัวแตกเลขล่าง 54 งวดวันที่ 1 ผ่านมา เสียหายต่อไปเป็นแนวทาง ชุด 2 ใบ 12 ล้าน
สองใบ 12 ล้าน
โอ้ยดีใจหลายพี่แอดมิน
ครับ
FC เฮาหลายจังหวัดถูก 12 ล้านดีใจหลายนี่เป็นโอกาสถือว่าเป็นโอกาสดี
โอ้ย
ที่ออศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนจะมาให้แนวทาง อีกงวด เตรียมรับทรัพย์ก้อนโต12
ครับ
ล้าน ตัวเลขแนวทางเฮานี่ชัดเจนแน่นอนให้ถูกเป๊ะถูกเป๊ะเอา3ตัวแตก
เดี๋ยวเด้ออาจารย์คุยกับพี่น้อง FC ไปเดี๋ยวสิไปหาสถิติมาให้เบิ่ง
ตอนเย็นๆของวันพฤหัสมื้อนี้แหละครับผมให้ FC เฮาเข้ามาเอาแนวทาง ไปซื้อรัฐบาลไทยเฮาไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮา3ตัวแตก มีอศักดิ์สิทธิ์ ชัดเจน สำนักเดียว ให้แนวทาง6ตัวรางวัลที่1 6ตัวรางวัล ที่5ให้ไปซื้อลอตเตอรี่3ตัวหน้าหลัง และเน้น2ตัวท้ายรางวัลที่1โดยเฉพาะงวดวันที่16นี้ มาให้แนวทาง FC เฮา จะได้หมดหนี้ หมดหนี้ทันที ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่1 12 ล้าน ดีใจ ดีใจทันทีครับผม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเฮา เลขเด่นอศักดิ์สิทธิ์มี6มี7แต่ว่าจะให้เลข ผีบอกนำ จะให้เลขผีบอกเนี่ยนำมัน
มีเลขผีบอกน้ำเตอาจารย์ เอาใบไม้บ่อาจารย์เอาใบไม้บ่
สอง เอาไปไหมครับผมแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืม
เลขผีบอกเลขทูป อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เดินทางเข้าไปปราสาทว่าจะไปเวียดนามไปเขมรไม่ได้ไปเลขเข้าไปปราสาทผีบอก แต่ว่าเลขเด่นเลขสุดของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนี่ถือแน่นอนถือทันทีรับทรัพย์ก้อนโตรางวัลที่หนึ่ง เลขเด่นอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่มี6มี7มี1มาแน่นอน แต่ว่าบ่มี9อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ไม่มี9ให้เด่นอยู่ที่6เลข7
เอา เลขว่ามีเก้าบ่อาจารย์งวดนี้
สูตรของอศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้เด่น9
ครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์บอกว่างวดนี้เก้าบ่มาเนาะครับ
เก้าบ่มาบ่เด่นให้6แท่น
ให้หกแท่น
ครับเพียนมินให้ FC เฮาเข้าใจให้ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮา
ครับ
เด่น
เด่นตัวใดอาจารย์
เลขผีบอก
ครับ เด่น
อันนี้เป็นเลขจะให้เลขผีบอกก่อนนี่
โอ้ให้เลขผีบอกก่อน
ครับผมแต่ว่าเขาเป็น เลขสูตรเลขเด่นร่วม 076
076
ผีบอกผมมาว่ามีเก้างวดนี่ที่จริงเลขเด่นของผมนี่เป็น079
โอ้ธรรมดาเป็น079ที่อาจารย์
ครับผม ที่ผ่านมาผมว่าเลขไม่มี6จะมี9
ครับ แม่นได้ยินอาจารย์เว้าอยู่ตอนมาออกคลิปครับ
ผมไปภาษาอันนี้เป็นเลขที่บอก
ผีบอกว่างวดนี้ก็บ่มาว่าซั่นบ่อาจารย์
เก้าบ่มา ก็เลยให้ผมเป็น076
ธรรมดาเลขอาจารย์สิเป็น079มันบ่ครับ
ครับผมปกตินี่ นั่งถาเงินก็ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยว กันผู้ใดซื้อ079นี่ พี่แอดมินพ่อเข้าใจป่ะครับ เลขปกติจะเป็น079 ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่เตรียมตัวเอา
ครับ
ก็ซื้อชุดหาใบกับ30 ล้านเตรียมตัว นั่งรอเอาเงินไปขึ้น
รอรับเงินเลย
ผมเข้าไปภาษา ผีเลยมาบอกว่าให้ซื้อ076
ครับ โอ้ปราสาททั้งไหนเนาะอาจารย์เป็นตาย้านบ่ครับไป เป็นตาย้านบ่ปราสาทที่ไป
ปราสาทอยู่ในเมืองไทยแต่เป็นปราสาทของคนเวียดนาม
ครับครับ
เข้าใจบ่อันพี่แอดมิน
ครับเข้าใจครับเข้าใจ
กันบ้านเขาก็เรียกว่าปราสาทไทยอันนี้เป็นปราสาทเวียดนามปราสาทเกาหลี
ครับ
แต่ว่าอยู่ในเมืองไทย เลขเด่น076
076
ปกติเป็น079บ่มีเก้าห้ามซื้อใส่เก้าได้ครับเด้อต่อสักชิ้นให้ไม่มีเก้า
ห้ามซื้อใส่เก่าที่ครับ
สามตัวแตก สามตัวแตก894ประกาศออกมารัฐบาล894 894
ครับ อันนั้นสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
894
อันนี้บ่มันเลขตัด
ให้พี่น้องไปจับเอา
พี่แอดมิน ให้ไปตัดเองกันมัก07กันซื้อ07กันมัก06กันซื้อ06
ครับ
แต่ว่าห้ามซื้อ09กับ79ให้ซื้อ76ผมจะให้ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ครับ
61
ล่างเอา61คือเขียน16อาจารย์
6116
ครับ16โอเค ล่างอย่างเดียว นั่นเอาได้อาจารย์ได้16กับ61ก็เลขตัวเดียวกันอาจารย์เขียนหลด16 61
อ่ะพี่แอดมิน
ไม่เป็นไร
คือ ผู้เสียหายผมอีกเพิ่มอีกว่าที่ผมนั่งอยู่นี่
โอ้ อาจารย์กำลังขอปูอีกมันบ่สิให้เพิ่มบ่ติ
ครับผม แต่ว่าผู้งบหน่อยงบหน่อยรัฐบาลไทยเฮาผู้งบหน่อยผมจะให้เป็น6116
6116
เลขเด่น76 7 6 1 1คือวันอาทิตย์ <coughs> แต่ว่าอันนี้เป็นเลขที่บอก
076
076เลขที่บอก
ธรรมดาผีบอก079มันบ่อาจารย์
เลขผมมันเป็นศูนย์สูตรของผมมันคือ079
แต่ว่าอาจารย์
ผมเสียผีเข้าใจว่าพี่แอดมิน
ครับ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 เข้าใจแล้วครับ
ผีผมเข้าไปเพื่อซ่า ผีให้ว่าเก้าว่ามีให้เป็นหก
ครับ
การตัดเลนนี่ เดี๋ยวผมตัดให้เลย
ตัดให้เพิ่นนำอาจารย์
ให้เพิ่นไปกลับเองนะพี่แอดมินเนาะ
ครับครับให้เพิ่นกลับเอง
อันนี้ก็ตัดอยู่ในตัวแล้วนี่
06 07
ครับผมนี่เล่นง่ายๆ
76เขียนลงไปเลยอาจารย์
ไม่ต้องกลับ76อยู่ได้นี่ผมตัดให้เลยผมขีดเส้นใต้ให้
โอ้76เน้นให้แล้วอยู่หัน
พี่แอดมินนี่ 76 เต้นแล้วอยู่ได้นี่
ครับครับ ครับเน้นให้แล้วครับ
คือ 06 07นี่คือแต่ว่าเลขเรียนสูตรของผมเป็น079แต่ว่าผมเสียผีเข้าไปเป็นผี เขมรผีกัมพูชาผีเกาหลีใต้ภาษา
ครับ ครับ
ล่างไม่ต้องกลับ1661
1661ขันธรรมดาอาจารย์สิเฮ็ด19มันบ่19นำมันบ่ขันธรรมดา
ครับผมแต่ว่าผมมั่นใจว่าเก้าว่ามากวันนี้
ก็เลยมีแต่ 16
ก็เลยให้ 16ให้16เน้นๆ16 61
ตัวเดียวนี่ละติ
ตัวกันคือ 61ก็เลขแนวทางตัวเก่าที่ผมให้
โอ้
อันนี้ผมมาเน้นให้เหลือชุดเดียวหางเดียว
ครับชุดเดียวหางเดียวเอาพี่น้องอันนี้ชุดเน้นแล้วเด้ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์โค้งสุดท้ายนะครับ เห็นอยู่ไสไปกวาดเอารถว่าท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่า
วันที่ 16 มีนาคม ปี 2568 รับทรัพย์ทันที กันบ่เสียผีให้ซื้อ 079
โอ้ถ้าบ่เสียผีให้ซื้อ079
กันเสียอาจารย์สักชิดให้ซื้อ 076 06 07 76 เลขล่าง 61 16 วันที่ 16 มีนาคม ปี 2568 รับทรัพย์ ก้อนโต 30 ล้านชุดหาใบพี่แอดมิน
ครับ
ที่พระ
076นี่บ่อาจารย์
ครับผม
รับทรัพย์ก้อนโตส่วน16นี่ล่างอย่างเดียว
ล่าง 1661 ไม่ต้องกลับ
มาพี่น้อง FC เฮากับแคปหน้าจอไปเด้อครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับชัดเจนมากครับ076 06 07เป็นบนนะครับล่าง16ตัวเดียวนะครับ ล่าง16ตัวเดียว แข่นพี่น้อง แข่นที่สุด มือนี่ห้องสุดท้ายแล้วว่าอาจารย์เพิ่นว่า
ครับผม
เลขผีบอกก็คือ076นะครับเลขผีบอกนะครับ ที่แรกอาจารย์เพิ่นสิบ่ตัดให้บัดนี้เพิ่นตัดออกมาให้แล้ว แต่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้ที่76นะครับ เพิ่นบ่ดึงออกมาครับ ก็มี06 07นะครับ พี่น้อง FC เฮาก็สิฮู้แหล้วเนาะครับ ส่วนล่างล่างล่างนะครับ16เม็ดเดียวครับ เม็ดเดียว
บอก FC เฮาบ่ต้องกลับ6116ไม่ต้องกลับ
6116น้อยๆแค้นๆเอาพี่น้อง FC ก็สิเห็นแล้วเนาะโอเคอาจารย์ ขอบคุณมากๆครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่แอดมิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะก็ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อให้โชคๆมันๆกันสำหรับวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับก็หวังว่าตัวเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชุดนี้นะครับสิเป็นเลขโชคลาภให้พี่ให้น้องเฮาโชคมันกันนะครับ ให้เฮงๆปังๆนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้หรือเขามาชมคลิปนี้ ขอให้มีโชคนะครับ ให้มีโชคทุกคนทุกท่านนะครับเอาก็ตามนี้เด้อพี่น้องครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ครับ
ให้ FC เฮา ไปซื้อลอตเตอรี่12 ล้าน
ครับ เห็นคักแล้วเนาะพี่น้อง FC เฮาผมไม่ได้โม้นะครับ
ไม่ได้โม้เพิ่นให้มาเด้เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นให้มาแล้วปูเฮา